สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็มีแขกพิเศษมาพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เก๋มาอย่างนี้เราก็คือ drop ไปเลยนะคะแม่
พี่เก๋สวยมาก
ตอนนี้เราต่อให้เราเป็นแม่คนนะ หรือว่าต่อให้เราเปลี่ยนเป็นยายคนแล้วนะ เราก็ต้องห้ามหยุดสวยค่ะของเด็ดขาดห้ามหยุดเด็ดขาดนะคะ
อ่า
เราต้องดูแลตัวเองค่ะ
สวยแบบนี้มีเคล็ดลับไหมคะ
มีสิคะ
แหม
<laughs> ไม่เอาจริงๆมันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าพี่เป็นครูโยคะด้วยเนาะแล้วตอนนี้พี่ก็มาเป็นผู้บริหารให้กับแบบ
อ่า
wellness กับ aesthetic ชื่อ Neutral Life อยู่ตรงรามคำแหงอย่างเงี้ย 107ก็ไปได้นะคะเดี๋ยวดูแลเป็นพิเศษให้ค่
อืม อ่า
อ่ะแล้วตัว
ะ
wellness ที่พี่เก๋ทำอยู่ให้บริการอะไรบ้างคะ
โอ้ครบทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่การตรวจยีน DNA
อืมอืม
นะคะเพราะว่า wellness ของเราต้องการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มตั้งแต่การป้องกันเลยว่าเอ้ยเราอ่ะมียีนที่แบบว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคร้ายอะไรไหมหรือแม้กระทั่งดูว่าจริงๆแล้วยีนเราอ่ะคอลลาเจนผิวหนังเราจะเป็นแบบไหน
อืม
อืม
ผมจะงอกก่อนวัยไหมตาจะฟ้าฟางก่อนวัยมันดูได้หมดแล้วของเราอ่ะแลบของเราอะค่ะเรามี partner lab อยู่ที่เกาหลีซึ่งเป็นแลบอันดับห้นึ่งของเอเชียชื่อ
โอ
Genomic Lab
อ๋อ
ใช่ก็เป็น partner กับเราเลย
อืม
แล้วพี่รู้ไหมว่าพี่เก๋แบบลูกสองนะ
ลูก
นั่น
เป็นคุณ
สองค่ะ
น่ะสิ
แม่ลูกสองนะไหนแนะนำคุณลูกหน่อยสิคะ
ก็ตอนนี้นะคะมีลูกชายหนึ่งคนคนโตนะคะก็ตอนนี้อยู่กรุงเทพคริสเตียนเท่าไหร่แล้วนะเกิด55เนี่ยเริ่มอองแล้วก็10
อืม
13
โอ
13 แล้ว
13 ใช่คนเล็ก8จะ9ละใช่
้
โอ้โห
ผู้หญิงคนเล็กผู้หญิง
ลูกๆโตกันหมดแล้วคุณแม่ยังสวยอยู่เลยอะยังดูเด็กอยู่เลย
โตแล้ว ที่พยายามดูแลตัวเองเพราะเคยมี motto กับตัวเองว่าถ้าลูกชายฉันไปเที่ยวฉันจะไปยืนเต้นข้างๆลูกชายฉัน
นี่ไง
แล้วเพื่อนๆลูกชายอ่ะจะต้องบอกว่าเฮ้ยใครอ่ะสวยว่ะ
เอ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
อ
า
แม่แกเหรอเฮ้ยสวยว่ะอยากจีบอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบนั่นคือ
เออเออ
motto แรกจริงๆแต่พอเวลาเราแบบดูแลภายนอกก็จริงอ่ะเราดูแลแล้วอ่ะแต่พอภายในเราลืมดูแลอ่ะบางทีเราก็แบบเฮ้ยเรางอมเราเหนื่อยทุกวันนี้แบบบางทีเรารู้สึกแบบกลับบ้านเป็นไหมกลับบ้านแบบไม่อยากออกไปไหนละเอ้ยเหนื่อยอ่ะแล้วรู้สึกแบบอ้าวตายละแล้วถ้าเกิดลูกชายฉันจะไปเที่ยวถึงวัยแล้วฉันจะไปเที่ยวกับลูกมาไหวไหมวะ
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าถึงเริ่มกลับมา concern ว่าเราต้องดูแลข้างในด้วยอ่ะมันไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียวละไม่งั้นเดี๋ยวเราแบบไปอยู่กับลูกแล้วเราไม่รู้เรื่องอ่ะเออเราแบบไม่มีแรงไม่ได้อย่างเงี้ยอืม
อืม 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 อืม
อืมการที่ต้องเลี้ยงน้องคนเดียว พี่เก๋เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห มันเยอะมากขึ้นตรงที่เราต้องหางานทำมากขึ้น เพราะว่าตอนที่เรายังอยู่กับครอบครัวเขาเราก็คือไม่ได้ทำงานเราเป็น
อ่า
full time เลยอะมัมมี่จริงๆอย่างเงี้ยแต่พอเวลาเราออกมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องหางานทำด้วยอะไรด้วยมันจะหนักไม่ใช่หนักของการที่เลี้ยงลูกละแต่มันงานหนักตรงที่เฮ้ยเราต้องทำงาน
อืมอืม
ทั้งเลี้ยงทั้งหาเงิน
ด้วย ใช่ต้องหางานต้องหาเงินเพื่อมาเลี้ยงลูกด้วยมันจะหนักตรงนั้นมากกว่าใช่
อืม อืม
ซึ่งพี่เก๋ก็สตรองมากผ่านมาหลายปีแล้วก็ดูแลได้อย่างดี
อืม ก็ต้องค่ะเพราะว่า เราไม่มีคำว่าไม่
นี
สำหรับคนที่อยู่ในตำแหน่งแบบนี้
่ เออ
<laughs> มันไม่มีอะไรอ่ะจะเรียกว่า บางทีพอเอาพูดตรงๆนะยอมรับนะพอเวลาคนพูดคำว่าเรา strong เรารู้สึกแบบ ไม่รับบ้างได้ไหมอะคำนี้อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่าเรา
อืมอืม
anti นะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีอะเราก็อยากมี moment ที่เราอ่อนแอแล้วมีคนเข้ามากอดเราออบืเราบ้างอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นว่าพอเราอยู่ในหน้าที่แบบนี้หรือเราอยู่ในตำแหน่งแบบนี้คำแบบนี้มันเข้ามาในหัวไม่ได้
อ ม อืม อืม
มันเหมือนกับเข้ามาปุ๊บเราต้องรีบดึงออกว่าเฮ้ยไม่ได้เรายังมีคนที่ไม่ใช่ชีวิตเราและเราคนเดียวแล้วไง
อืม
เรามีลูกที่เราจะต้องแบบล้มแค่ไหนเจ็บแค่ไหนต้องขึ้นมาฮึบเพราะเรามีเขาอยู่
อื
อย่างเงี้ย
ม
แล้วพี่เก๋มีแนวคิดในการเลี้ยงลูกให้เติบโตยังไงหมาย
อันดับแรกเลยลูกสองคนต้องรักกัน
อ
อันนี้คือจะสอนตลอดเวลาว่าแบบไม่ว่าจะทะเลาะอะไรกันก็ตามต้องรักกันนะพวกคุณอย่าลืมว่า
ืม
เอจหนึ่งมามีเดี๋ยวก็ต้องไป
อืม
คุณย่าคุณพ่อเขาทุกคนที่อยู่เนี่ยก็ต้องไปคนที่จะเป็นทีมคุณก็เนี่ยแหละพี่น้องเธอเนี่ยแหละ
อืม อืมจริง
รักกันให้มากที่สุด
จริง
สุดท้ายมันอยู่ด้วยกันก็คือแค่พี่แค่น้อง
อืม
จะทะเลาะกันก็คือแค่พี่แค่น้องก็คือจะพยายามสอนความรักเขาในเรื่องของตรงเนี้ยให้มากที่สุดคือจะสอนตลอดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องดูแลกันนะอะไรเงี้ยมันก็จะเราก็จะสบายใจด้วยแล้วก็พอเราทะเลาะกันเราก็จะแบบเนี่ยเห็นปากว่าเขารักเธอนะถ้าเป็นฉันนะโอ้ยฉันจัดการหนักกว่านี้อีกนี่แบบว่าคุณไม่เนี่ยเห็นไหมเขารักเธอแค่ไหน
อืม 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 เฮ้ยอันนี้เป็นเทคนิคเหมือนกันนะ
จริงเป็นเทคนิค
เทคนิค
ใช่
เราก็จะแบบพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะแบบเออรักก็ได้
อืม เออ
แล้ว เป็นคนที่สอนทุกอย่างด้วยเหตุผลหมดเลยแต่เป็นคนดุไหมดุเป็นคนที่อะไรที่ไม่ให้ทำถ้าพูดแล้วทำนี่จัดการทันทีแต่ทุกครั้งที่บอกว่าไม่ให้ทำจะบอกเสมอว่าอย่าทำแบบนี้นะมันไม่ดียังไงอย่าทำแบบนี้นะไม่ดียังไงพอเขาเริ่มโตเขาก็เริ่มถามเริ่มสงสัยแล้วไงพอพี่ตังเริ่มวัยรุ่นด้วยแล้วแบบเราจะกินข้าวเช้าพร้อมกันทุกวัน
อืม อืม อืม
มามีอยากรู้จังเลยอะคำว่ารักกับชอบมันต่างกันไง
อ่า
อะเขาก็พูดขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอ๋อคำว่ารักกับชอบอะต่างกันมากเลยลูกคำว่าชอบเราเดินไปไหนเราเห็นแล้วเราชอบได้นึกออกปะแต่แบบว่าไม่มีมันจริงๆก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็จะไม่ได้รู้สึกเสียดายก็แค่ชอบอะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเศร้านิดนึงหรือเสียใจนิดนึงแต่ไม่มีอะไร
อืม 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 อืม
happen กับชีวิตอะไรเงี้ยแต่รักอะต่อให้เราไม่ชอบแค่ไหนเราก็ยังอยากอยู่กับตรงนั้นแล้วยังมีความผูกพันแล้วเรารู้สึกขาดไม่ได้เหมือนอย่างที่นี่ก็พูดเลยเหมือนอย่างที่แบบนี้อะบางทีก็ไม่ชอบพวกเธอเลยทำตัวอะไรก็ไม่รู้ฉันแบบไม่ไหวแล้วฉันอยากหนีไปไกลๆฉันอยากแบบขอพักแบบนึงบางทีแบบมีก็ไม่ไหวแล้วแบบมีไม่ชอบแต่มันมีขาดพวกหนูไม่ได้
อืม อืม จริงค่ะ อ่า
เพราะเนี่ยที่มันมีรักพวกหนูมากมันมีขาดไม่ได้ไม่ชอบยังไงมันมีก็แบบงอนโกรธแบบนึงก็ต้องกลับมากอดต้องกลับมาหอมต้องอะไรเนี่ยคือความรัก
อืม อ
มันมี
โอ้ยเป็น
ืม
ก็พูดไปอย่างนี้
นิยามความรักที่สวยงามมาก
ใช่คือเราก็ให้เขาเห็นว่าเนี่ยคือความเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเล็กน้องสาวก็บอกอ๋อตาต้ารู้ละงั้นแปลว่าตาต้ารักพี่ตังมากๆตาต้าขาดเขาไม่ได้แต่ตาต้าไม่ชอบก็เลย
และอย่างพี่ตั้งวัย13มีอะไรที่ต้องกังวลไหมคะเพราะว่าเขาน่าจะใกล้วัยรุ่นมาพี่เก๋
ค่ะ
อันนี้พูดถึงเราจะ
เรื่องความรักเนี่ยแบบเมาลูกมากเลย
โอ้ย
อันนี้ก็กังวลลูกโตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่เพราะว่าตอนแรกอะขับมาคือด้วยความที่เขาต้องเดินทางกับรถไฟฟ้าเองใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะต้องมีแบบเหมือนจุดแบบที่จะต้องแบบเจอคนเยอะก็คือจุดที่สยามว่างั้นเถอะ
อ่า
เขาก็จะเริ่มเจอผู้หญิงเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เคยอยู่ดีเดินมาวันหนึงก็มาถามพี่ตังไม่ได้ดูนะเลยเทปนี้ไม่เป็นไรอยากให้เขาดูเขาดูเดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวเขาโกรธว่าเมาเขาก็เดินมาถามว่าแบบเออเนี่ยมามีผมช่วงเนี้ยรู้สึกแปลกๆกับตัวเองแล้วก็แบบเป็นไรลูกเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ก่อนหน้านี้ผมเจอผู้หญิงก็เฉยๆอะ
อืม
แต่ทำไมช่วงเนี้ยผมเจอแล้วแบบเฮ้ยทำไมเขาดูน่ารักจังผมไม่ชอบความรู้สึกอย่างนี้ของผมเลยอะ
โอ้ ยน่ารักอ่ะ
ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยรู้สึกว่าก็น่ารักก็ดูเป็นคนทั่วไปแต่ตอนนี้ผมเดินไปไหนมาไหนพอผมเห็นคนน่ารักผมรู้สึกว่าเขาน่ารักจังผมประหลาดไหม
โอ้ยน่ารักนะเขามาเล่าให้วิวฟั
โอ้ยมาละค่ะ โลกสีชมพูมาละ
ง
น่ารักเราก็เลยรู้สึกเราก็ขำนิดนึงแต่เราก็อธิบายเขาแบบแต่ต้องอธิบายแบบห้ามขำนะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าแบบเราล้อเขาว่าเด็กอะเนาะ
ค่ะ อืม
อ่า
เราก็ต้องแบบกดตัวเองแล้วก็ยิ้มนิดนึงแต่ว่าใจอะหัวเราะละ แล้วเราก็บอกเป็นเรื่องปกติลูกจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นตอนของการกำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่สิ่งหนึ่งอะที่หนูอะมันคือบททดสอบหนูละว่าหนูจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เละเพราะว่าคำว่าชอบอะใครก็ชอบได้แต่ชอบแล้วอะเราต้องวาง
อืม อืม
barrier ของเราให้ถูกต้อง
อืม
คุณรู้จักกับเขาหรือยังถ้าคุณยังไม่รู้จักอย่าไปก้าวก่ายเขาก็แค่เห็นแล้วชอบเหมือนเราชอบศิลปินดาราคนหนึ่ง
อืม
อย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบแล้วอยู่เดินเข้าไปบุกเข้าไปหาเขาทำอะไรไม่ดีลุ่มล่ามใส่เขาอันนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ถูกแต่ถ้าเป็นความรู้สึกที่เราแค่ชอบเฉยๆอะไม่ผิดเลยลูกอืม
อื ม
อุ้ย บางทีเขาเจอเพื่อนชวนไปทำอะไรไม่ดีจะทำยังไงให้เขาแบบไม่ทำฉัน ไม่รู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งอืม
ใช่
ซึ่งจริงๆสมัยนี้ก็ยากนะพี่เก๋เพราะว่า
ยาก
มันมีสิ่งอะไรเข้ามาเยอะ
มันมีสิ่งเร้าเยอะมาก
แต่นี้เป็นสายสอนลูกโหดไงสอนลูกความจริงไง
เออ อืม
สมมติมันมีวันหนึ่งเหมือนกันที่ลูกก็แบบเออเนี่ยอยากรู้จังไอ้เรื่องยาเสพติดอ่ะมันเป็น
อืม
อืม
ยังไง
อืม
อืม
พอเขาเริ่มเข้าวัยรุ่นแล้วก็เริ่มได้ยินข่าวเริ่มอะไรมาแล้วก็บอกว่ายาเสพติดอ่ะมันก็คือยาที่เขาก็เราก็เล่าให้เขาฟังก็แบบแล้วทำไมคนถึงยังเล่นเพราะในเมื่อมันก็เป็นสิ่งไม่ดีแต่ทำไมคนยังทำแล้วก็บอกว่าอ๋อมันเป็น
อืม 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 อืม
moment ของคนที่เขาบางทีเขาอ่อนแอแล้วเขาบอกเขาเสพพวกนี้เข้าไปเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่แต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำไปเรื่อยๆเพราะเวลาพอมาอยู่โลกของความจริงเขาคือคนอ่อนแอแล้วมันก็ไม่ได้ดีกับใครสุดท้ายก็ทำร้ายคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วร่างกายก็แย่แล้วเขาบอกเอ๊ะพูดอย่างนี้บางทีอ่ะถ้าผมรู้สึกแย่ผมไปลองบ้างได้ไหมก็ความ
อืม
อืม
คิดเด็กอ่ะแล้วแต่
อืม
เนี่ย
เรารู้สึกว่าเฮ้ยถูกต้องละมันเป็นความคิดที่เขากล้าที่จะพูดกับเราเราก็บอกว่าแต่รู้ไหมว่าพวกเนี้ยมันไม่มีอะไรดีเลยไม่งั้นเขาไม่ใช้คำว่ายาเสพติดเพราะมันเสพแล้วมันติดแล้วติดแล้วมันเพิ่มโดสแล้วอยากรู้ไหมว่าคนเพิ่มโดสสุดท้ายแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู
อืม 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 โอ้
ก็จะบอกเขาเลย
นี่ไงของจริง
เราก็จะพาบอกเขาแบบเอาจริงๆไหมแบบไม่ได้โกรธพร้อมพาไปเลยไปได้มันก็จะมีคนคุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราสามารถแบบแบบเนี่ยไปดูได้เลยว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่เลือกทำแบบเนี้ยกับการคิดแค่เนี้ยก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าแล้วมันไม่ได้ผลเสียกับเขามันผลเสียกับคนรอบข้างคนที่รักเขาครอบครัวทุกอย่าง
อืม
ฉะนั้นบางอย่างอ่ะคนเราอ่อนแอได้เศร้าได้มันมีก็เป็นแต่มันไม่จำเป็นต้องพึ่งแบบนี้ตลอดมันมีทางพึ่งทางออกได้อีกหลากหลายทาง
อืม
ที่มันจะออกจาก moment ของการที่ฉันเศร้าฉันแย่ฉันอยากเป็นฮีโร่ให้คนอื่นเห็นบ้างแต่ฉันต้องไปพึ่งสิ่งแบบนี้เพื่อให้ฉันออกมาเป็นฮีโร่สุดท้ายคุณไม่ใช่ฮีโร่นะคะคุณเป็นอย่างอื่นนะคะ
อืม อืม
การเป็นฮีโร่คุณเศร้าได้คุณแย่ได้คุณทุกอย่างได้แต่คุณก็สามารถลองหาทางอื่นที่เพื่อดึงคุณกลับมาเป็นฮีโร่ในความเป็นจริง
อืม
อืม
คือเราก็ต้องพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าคนเสพยาจริงๆเขาเกิดจากความคิดอะไรให้เขารู้สึกเพราะไม่งั้นน่ะเขาก็จะรู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยแปลว่าคนเสพยาจริงๆไม่ดีมันบางทีเขามันเป็นแค่การหนีบางอย่างแต่มันการหนีมันมีหลากหลายอย่าง
อืม
ซึ่งทางนี้เป็นทางเลือกที่ผิด
อืม
เราก็ต้องบอกเขาอย่างนั้น
เหมือนพี่เกดเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าอะไรที่ทำให้เหมือนแบบมาเป็นแม่แบบเวอร์ชันเนี้ย
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นแม่ในเวอร์ชันแบบเนี้ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นแม่คน
โอ
อืม
ใช้คำนี้เลยเพราะจริงๆมันคนขี้รำคาญ
้ อืม
<laughs> คือทุกคนรู้ว่าเป็นคนขี้รำคาญง่ายเป็นคนไม่ชอบให้คนมายุ่งอะไรกับตัวเองเยอะอะไรเงี้ยการมีลูกมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ทุกคนก็ไม่เคยเห็นว่าอีนี่จะเป็นแม่คนได้เหมือนกันเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นแม่คนได้เหมือนกันแต่คำว่าแม่คนบางทีอ่ะ
อืม
มันเกิดจากคำว่าคนเราไปนิยาม
อืม
ว่าแม่ต้องเป็นแม่ยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่กลายเป็นว่าพี่อะมองว่าไม่ได้เอาคำว่าแม่มาเป็นแม่แต่เราเหมือนดูว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยเราต้องดิวแบบไหน
อืม
ใช้คำว่าเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเจอแล้วเราต้องดิวกับมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าอย่างงานถ้าเราต้องเปลี่ยนเราก็ต้องดิวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเหมือนกับเรามองกับสิ่งที่อยู่ตรงเนี้ยแล้วเราจะทำกับเขายังไงสถานการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ต่อให้มันเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนเราก็แค่มองตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไปได้ด้วยตัวมันเองแต่ถ้าเกิดเรามองว่าฉันต้องเป็นแม่แบบนี้ฉันต้องอย่างนี้พอมันออกผิดแผนเดี๋ยวมันก็ไม่ไหวอ่ะ
อืม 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 อืมจับที่แก่นมัน
จับที่แกนอย่างเดียวเลยล้วนๆ
ถ้าเกิดว่าแม่แม่เพื่อนๆคนไหนนี่ชอบแนววิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้หรือทัศนคติแบบนี้นะคะไปที่เวลเนสค่ะ
<laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ Nutrilite Wellness
นอกจากจะได้สวยแล้วภายนอก
และได้แบบ
ภายในและ attitude เอาสมองกลับไปด้วยค่ะ
ได้ attitude ที่ดีด้วยไม่ใช่แค่แบบร่างกาย
ไปค่ะ ค่ะ
ได้จิตใจที่แบบ
มาคุยกันได้
ค่ะ
ว่าเฮ้ยฟังแล้วอินจริงๆพี่เก๋รู้สึกว่าแบบ พี่เก๋เป็นแม่ที่มีคุณภาพคนหนึ่ง
จริง
ที่อยากจะกลูมลูกให้เป็น Quality อะของสังคม คือไม่ ทุกด้านจริงๆอะรู้สึกว่าแบบว่า ไม่ใช่แค่แบบว่าอยากให้ลูกเป็นคนเก่งสุขภาพแข็งแรงแต่ว่าอยากให้ลูกเป็นคนดีอะเราก็ทำถามว่าทำได้อย่างนั้นจริงๆอะเพราะว่า วิธีการสอนแล้วก็แนวคิดที่ให้กับเขาอะคือเฟิร์นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช่อะ
ถ้ามันมีคนที่ดีมีความรับผิดชอบมากขึ้นในจำนวนของเด็กนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเขาก็ได้อยู่แบบปลอดภัยมากขึ้นแต่ถ้าเราเลี้ยงแต่แบบให้ลูกเราเก่ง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 แต่คนจำนวนเนี้ยมันมีน้อยอ่ะลูกเราจะอยู่กันแบบไหน
อืม อืมอืมอืม
นึกว่าเราบอกปะมันวิธีการคิดบางทีเราจะมองว่าเราเลี้ยงคนให้มีคุณภาพอ่ะมันเป็นแค่ลูกเราไม่ใช่สุดท้ายแล้วอะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยหลากหลายคนเราช่วยกันเลี้ยงอย่างเงี้ยสังคมที่ลูกเราจะโตขึ้นมาเขาก็จะดีด้วยเช่นเดียวกัน
ก็จะดีขึ้น
อยากให้พี่เก๋ฝาก
แล้ว
wellness อีกรอบนึง
ค่ะ
ว่าใครอยากจะไปเจอหรืออยากจะไปทำสวย
ก็ไปทำสวยได้นะคะ ไปดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ DNA นะคะ ที่ Nutralife Wellness อยู่ที่รามคำแหง107ใช่ค่ะ
107 โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ คุณแม่ attitude ดีๆแบบนี้นะคะคือไปปรึกษาได้เฟิร์นเชื่อว่า พี่เกดจะให้
คำแนะนำ
สิ่งดีๆกับทุกคนที่เข้าไป
อืม
แน่ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ